สวัสดีครับ นี่ก็จะเป็นคลิปที่2นะคะของรายวิชาศิลปะ 4 นะคะ รหัสรายวิชา ส22102 นะคะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ซึ่งในคลิปที่ 2 นี้นะคะ ก็จะเป็นในเนื้อหาของหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะคะ ซึ่งหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ของเราก็คือภาพสื่อความหมายนะคะ หรือว่าการวาดภาพสื่อความหมายนั่นเองนะคะ การวาดภาพสื่อความหมายนะคะ มันคืออะไรเนาะ มันคือการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ที่มองเห็นความงามได้จากรูปลักษณ์นะคะ หรือสามารถสัมผัสรับรู้ชื่นชมด้วยประสาทตา สร้างสรรค์ขึ้นโดยมีจุดประสงค์เพื่อแสดงเรื่องราวต่างๆค่ะ จากการรับรู้นะคะ จากประสบการณ์ตรง ประสบการณ์ทางอ้อมนะคะ แล้วก็จากจินตนาการการสร้างสรรค์ใหม่นะคะ ที่ต้องการจะสื่อให้ผู้ดูเนี่ยได้รับรู้ในสาระเนื้อหานั้นๆ นี่ก็คือความหมายของการวาดภาพสื่อความหมายนั่นเองนะคะ ซึ่งในการสร้างสรรค์ งานทัศนศิลป์นะคะ ก็จะมีกระบวนการเนาะในการสร้างสรรค์นะคะ ดังนี้ นะคะ กระบวนการที่1ค่ะ ก็จะเป็นการรับรู้นะคะ หรือว่า perception นะคะ การที่ มนุษย์เนี่ยใช้ประสาทสัมผัสด้านต่างๆนะคะ รับรู้ แล้วก็ชื่นชมในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะคะ นี่ก็คือการรับรู้นั่นเอง จากนั้นนะคะ ก็จะเป็นประสบการณ์นะคะ หรือว่า experience นะคะ คือการที่มนุษย์เราเนี่ยได้ผ่านภาวะการรับรู้แล้วเนาะ ได้เห็นได้ฟังแล้วก็ได้ปฏิบัติด้วยตนเองมาบ่อยครั้งนะคะ จนสะสมเกิดเป็นประสบการณ์แล้วก็ความชำนาญนะคะ และสุดท้ายนะคะ กระบวนการสุดท้ายคือจินตนาการนะคะ หรือว่า imagination นะคะ มันคือการคิดสร้างภาพในจิตใจก่อนที่จะสร้างสรรค์ออกมาเป็นผลงานศิลปะนะคะ โดยจินตนาการเนี่ยก็จะมีพื้นฐานมาจากการรับรู้นะคะ แล้วก็ประสบการณ์เนาะ ซึ่งจริงๆแล้วการรับรู้ของแต่ละบุคคลเนี่ยแตกต่างกัน จากนั้นพอเรารับรู้แตกต่างกันใช่ไหมคะ เราก็จะ มีประสบการณ์นะคะที่แตกต่างกัน จากนั้นพอเรามีประสบการณ์แตกต่างกันแล้ว ในการคิดในการจินตนาการออกมาเนี่ย ภาพของแต่ละคนเนี่ยมันก็เลยไม่เหมือนกันนั่นเอง เพราะมันเกิดจากการรับรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่แตกต่างกันนะคะ คราวนี้ค่ะ เมื่อกี้เราดูไปแล้วเนาะเป็นในเรื่องของกระบวนการ คราวนี้เรามาดูประเภทบ้างนะคะ ประเภทของการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์นะคะ ซึ่งประเภทของการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์เนี่ยจะมีอยู่ 3 ประเภทนะคะ ซึ่งมีดังนี้นะคะ ประเภทที่1นะคะ ก็คือการสร้างสรรค์แบบรูปธรรมนะคะ หรือว่า realistic นะคะ realistic ก็คือจะเป็นการสร้างสรรค์ที่เหมือนจริงนะคะ เห็นยังไงถ่ายทอดออกมาแบบนั้นนะคะ ตามองเป็นยังไง เราก็วาดออกมาแบบนั้นเลย นั่นคือการสร้างสรรค์แบบรูปธรรม หรือว่า realistic ก็คือเหมือนจริง เหมือนจริงที่สุดนะคะ 2 ค่ะ ประเภทที่ 2 ก็คือจะเป็นการสร้างสรรค์กึ่งนามธรรมนะคะ หรือว่า semi abstract นะคะ มันคือการที่ดัดแปลงนะคะ จากความจริงคงเหลือแต่ที่เด่นๆเอาไว้ หรือว่าเรียกว่าเป็นการลดทอนนั่นเองนะคะ และ 3 ค่ะ สุดท้ายนะคะ มันคือการสร้างสรรค์แบบนามธรรมนะคะ หรือว่า abstract นะคะ มันคือการที่จะแบบไม่แสดงความจริงนะคะ เน้นเพียงแค่ความรู้สึกแล้วก็อารมณ์ที่อยากจะสร้างสรรค์ออกมาเท่านั้นนะคะ ซึ่งประเภทการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์เนี่ยก็จะมีอยู่ 3 ประเภทเนาะ จากนั้นค่ะ ในการสร้างสรรค์ภาพสื่อความหมายต่างๆเนี่ย มันก็จะมีเทคนิคหลากหลายเลย แต่คราวนี้ครูจะยกขึ้นมาทั้งหมด 3 เทคนิค เดี๋ยวเราไปดูกันแต่ละเทคนิคเลยนะคะ เทคนิคที่ 1 ค่ะ ก็คือ collage art นะคะ หรือว่าศิลปะติดปะต่อนะคะ collage art หรือว่าภาพปะติด หรือว่าศิลปะติดปะต่อเนี่ยมันคืออะไรเนาะ ภาพปะติดหรือว่า collage เนี่ยเป็นคำนะคะในภาษาฝรั่งเศสที่แปลว่า coller เนาะ มันคือการที่ใช้กาวเนี่ยในการทำงานศิลปะด้วยเทคนิคต่างๆนะคะ โดยการเรียบเรียงภาพเก่าที่มีอยู่เนี่ยเข้ากับวัสดุใหม่นะคะ ประกอบกันเพื่อให้เกิดเป็นความหมายใหม่หรือลดทอนความหมายเดิมที่มีอยู่ นี่ก็คือความหมายของ collage นะคะ คราวนี้ค่ะ เมื่อกี้เราไปดูประเภทของการสร้างสรรค์งานมาแล้ว เพราะฉะนั้นนักเรียนลองตอบคำถามดูนะคะว่า collage art เนี่ยเป็นการสร้างสรรค์งานศิลปะประเภทใดนะคะ ลองตอบดู ก็จะมีการสร้างสรรค์แบบรูปธรรมนะคะ การสร้างสรรค์แบบกึ่งนามธรรม การสร้างสรรค์แบบนามธรรม ลองตอบดูนะคะ 2 ค่ะ จะเป็นเทคนิคการสร้างสรรค์แบบ Creative Art นะคะ หรือว่าศิลปะสร้างสรรค์นะคะ มันคืออะไรเนาะ Creative Art หรือว่าศิลปะสร้างสรรค์เนี่ย มันคือการนำเสนอสิ่งแปลกใหม่นะคะ ในทางศิลปะ สามารถกระทำโดยการนำวิธีการจัดรูปแบบขององค์ประกอบศิลป์โดยใช้ทัศนธาตุเช่นแบบจุดเส้นสีรูปร่างรูปทรงที่เรา ได้ศึกษากันมาในคลิปที่ 1 แล้วนะคะ มาเป็นสื่อนะคะในการถ่ายทอดผ่านเทคนิคต่างๆ เช่นอาจจะเป็นการระบายสี การติดกาว เป็นต้นนะคะ คราวนี้ พวกเราลองตอบคำถามดูสิคะว่า นักเรียนคิดว่า Creative Art เนี่ยเป็นการสร้างสรรค์งานศิลปะประเภทใดคะ และ 3 ค่ะ คือ Contour Drawing นะคะ จะเป็นการวาดภาพสื่อความหมายแบบ Contour Drawing เนาะ เป็นการใช้เทคนิค Contour Drawing นะคะ หรือว่าการวาดเส้นประสาทสัมผัสนะคะ การวาดเส้นประสาทสัมผัสคืออะไรเนาะ คือการวาดโดยเพ่งมองไปที่วัตถุหรือสิ่งที่ต้องการจะวาดนะคะ สายตาเนี่ยจะสังเกตสิ่งที่ต้องการจะวาดเท่านั้น แล้วก็จะไม่ยกมือของตนเองเนี่ยขณะที่วาดภาพนะคะ ภาพเนี่ยจะถูกลากเส้นตามสายตาของเราโดยปากกาหรือว่าวัสดุอื่นๆนะคะ ตั้งแต่เริ่มวาดเนี่ยจนสิ้นสุดเลยในการวาดแต่ละครั้งนะคะ ก็คือจะไม่ยกมือขึ้นเลยนะคะ ก็คือตาเราเนี่ยจะโฟกัสสิ่งที่เราจะวาดนั่นเองนะคะ คราวนี้ค่ะ พวกเราลองตอบดูสิคะว่า Contour Drawing นะคะ เป็นการสร้างสรรค์งานศิลปะประเภทใดคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่2เนาะ หรือว่าภาพสื่อความหมายนะคะ เราก็จะได้รู้เทคนิคต่างๆในการสร้างสรรค์ภาพสื่อความหมายเนาะ ได้รู้ถึงประเภทนะคะ ในการจัดประเภทของการสร้างสรรค์นะคะ รวมถึง เราได้รู้ ในเรื่องของกระบวนการนะคะ รู้ถึงการรับรู้ ประสบการณ์นะคะ แล้วก็ เกิดเป็นจินตนาการในการสร้างสรรค์ผลงานนะคะ คราวนี้ค่ะ ก็จบลงไปแล้วในคลิปนี้เนาะ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถ แอดไลน์มาถามนะคะ หรือว่าสอบถามมาทางอีเมลได้เลยนะคะ เนาะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ